สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้พูดคุยกันในโหมดของลิซ่านะครับหลังจากที่ล่าสุดนี้สร้างความโด่งดังอีกแล้ว ไปโผล่ในนิตยสาร magazine ของทางอังกฤษนะฮะนั่นก็คือ Pop Magazine นี่ฮะด้วยภาพนี้ฮะเป็นลุคที่ดูเท่และเก๋ไก๋มาก หลายคนบอกหล่อเหลาเอาการ สวมแว่นผมสั้นนะครับลุคนี้นี่น่าจะเป็นตอนที่ไปที่ปารีสซึ่งก็ได้พบปะกับช่างภาพและนักออกแบบแฟชั่นชาวฝรั่งเศสอย่างเอดี้สลีมานนี่คือระดับตำนานครับแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบนะด้านทักษะการถ่ายภาพของเขากล่าวขานกันว่านี่คือรุ่นเฮฟวีเวทสำหรับโลกนี้ก็เป็นคนถ่ายภาพนี้ออกมานะครับให้ลิซ่าได้ขึ้นปก Pop Magazine ในครั้งนี้ หลายคนก็บอกโอ้โหแห่คอมเมนต์กันใหญ่ครับโอ้พระเจ้าช่วยในที่สุดลิซ่าก็ได้ขึ้นปกนี้ลิซ่าคือราชินีของพวกเราทุกคนนะฮะโอ้ my god กันใหญ่เลย แล้วก็มีรายงานนะครับว่าใน magazine เล่มนี้จะมีบทสัมภาษณ์ของลิซ่าอยู่ด้วยสื่อต่างประเทศบอกว่าอะไรจะมีเกียรติไปกว่าการถูกตำนานถ่ายภาพนะครับก่อนหน้านี้นี่บุคคลชื่อดังมากมายนะได้รับการถ่ายภาพจากเขาไม่ว่าจะเป็นการออกแบบหน้าปกให้กับเลดี้กาก้าด้วยตัวเอง ความสามารถล้นหลาม ถ้าหลายคนจำได้นะครับในงานแฟชั่นโชว์ลิซ่ากับเอดิสลิมานเคยพบปะกันมาแล้ว แล้วก็พูดคุยอย่างสนิทสนม นอกเหนือไปจากนั้นเขาก็ยังได้ถ่ายภาพให้กับลิซ่านะครับเป็นภาพคุมโทนขาวดำแล้วก็ได้โพสต์ขอบคุณไปทางคุณเอดิสลิมานด้วย แล้วครั้งเนี้ยได้ทำงานร่วมกันอย่างจริงจังในการถ่ายภาพล่าสุดให้กับลิซ่าในลุคสุดหล่อเท่ในครั้งนี้ เรียกได้ว่าครองทุกหน้าสื่อจริงๆครับสำหรับลิซ่าตอนนี้ไปกันหมดแทบทุกนิตยสารแล้วนิตยสารไหนยังไม่มีลิซ่าขึ้นนี่ถือว่าต้องรีบกันหน่อย นี่คือการตอกย้ำความปังและความโด่งดังของลิซ่าที่สะท้อนถึงสถิติเดี่ยวที่ยอดเยี่ยมของเธอ และสไตล์ที่แตกต่างอย่างชัดเจน เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับสำหรับข่าวนี้ก็นำมาบอกเล่าให้แฟนๆได้ชื่นใจกันนะนี่ก็คือเรื่องราวของข่าวสารในวันนี้หากท่านชอบใจกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยไปแล้วครับ สวัสดีครับ